โอเคครับ กลับมาพบกับช่อง Cross นั่นเองนะครับผมนะ วันนี้ก็จะมาสอนการขุด Bitcoin นะครับผมนะ โดยใช้แอปนี้เลย CryptoTab Browser นะครับผมนะ วิธีการดาวน์โหลดก็คือเข้าไปที่เอ่อแอปเบราว์เซอร์ของเรานะฮะ แล้วก็ CryptoTab นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะทิ้ง link ไว้ให้นะครับใต้ล่างคลิปเลย เนี่ยมีระบบปฏิบัติการ Windows แล้วก็ Android แล้วก็ iOS นะครับผมนะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้อะไรก็ดาวน์โหลดตามนั้นเลยฮะ ก็ดาวน์โหลดเลย แล้วพอดาวน์โหลดก็จะเป็นหน้าตาแอปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เข้าไปเลยครับ นี่ครับวิธีการทำงานของแอปนี้ก็คือกดไปที่ตรงนี้นะฮะสำหรับคอมพิวเตอร์ พี ซี นะฮะ เข้าไปเลยแอปนี้จะใช้ ซี พี ยู ในการขุดนะครับผมนะ อุ้ยกดผิด ใช้ ซี พี ยู ในการขุดนะครับผมนะ และ รอเวลามันนะฮะ วิธีการการถอนเงินของมันก็คือกดไปที่ขีดสามขีดนี้ แล้วก็ withdraw บี ที ซี นะครับผมนะ ขั้นต่ำของการขั้นต่ำการถอนก็คือ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่ง ครับ แล้วก็ ก็เราก็ต้องเปิดไว้นานๆนะครับ ประมาณวันถึงสองวันนะครับ วิธีการขุดก็คือ นี่นะ เห็นคำว่า mining speed ไหมครับ เราก็ทำการ กดเปิดนะฮะ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ของผมได้ประมาณ ประมาณตัว ของผมสูงสุดนี้ประมาณ สามพัน นะครับผมนะ สำหรับคอมพิวเตอร์ที่ไม่แรงก็ ขุดได้เหมือนกันครับ ว่าใช้เวลาไม่นานมาก และดีอยู่นะ เป็นแอปพลิเคชันที่ดีหนึ่งแอปเลยนะสำหรับในการขุด Bitcoin นะครับผมนะ อันนี้มันกำลังต้องใช้เวลาในการประมวลผลนิดนึงครับ โอเคครับผม ก็สำหรับใคร ที่อยากขุด Bitcoin ก็เข้ามาโหลด ได้เลยนะฮะใต้ล่างคลิปนะครับผมนะ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ